สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาเช็คเปลี่ยนบูชเช็คเพลาโบกี้นะครับ ปากเพลาแตก ปากเพลาแตก แตกแบบ แตกครับ มันสึกนะ พอมันสึกเยอะ พอมันสึกเยอะแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วมัน มันกระแทกจนปากมันฉีกครับ ดูบูชนะ ก็คือเสียข้างไหนทำข้างนั้นนะครับ บางทีมันกลายเป็นว่าทำซ้อนกัน ทำซ้อน ทำซ้อนไปเรื่อยๆครับ ปีสองปีทำซ้อนข้างหนึ่ง ทำอีกข้าง ทำอีกข้างหนึ่ง ตุ๊กตาก็มีรอยร้าวนิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ ถ้าตุ๊กตายังดีอยู่แล้วค่อนข้างกลมนะ นี่ค่อนข้างกลมมากนะ เป็นลูกไข่นิดเดียว นิดเดียวนะครับ ร้าวปากก็ทำให้มันขยายออก พอมันขยายเนี่ย มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามันหลวมนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลูกหมากไปหมดเลย เละเลย ไปเละเลยครับ น่าจะนานมากแล้วนี่ ลูกหมากนี่ไม่ต่ำกว่า ห้าหกปี ดีไม่ดีเกินด้วยนะครับ อันนี้ก็ยิงเพลาออกเรียบร้อยครับ อีกข้างหนึ่งครับ เพลาสึกเล็กเล็กน้อยครับ ก็สึกแหละ สึก แต่ไม่ ไม่เยอะเหมือนข้างนู้นนะครับ ปากเพลายังค่อนข้างดูเต็มอยู่ ทั้งบนทั้งล่าง ข้างล่างก็ดูสึกไปนิดหน่อย หายไปไม่น่าจะประมาณสักสองมิล บูชสึกนะครับ บูชสึก เพลาใหม่นะครับ เดี๋ยวล้างทำสะอาดแล้วก็ใส่ เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะให้ ถามช่างว่าแหนบนี้จะทำยังไงนะครับ มันสึก ช่างก็แนะนำว่าเราสลับเปลี่ยนนะครับ เอาตัวล่างเนี่ยขึ้นมาไว้ตัวกลางนะครับ หรือวางตัวบนถ้าวางได้ครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าวางตัวกลางหรือตัวบนได้ ก็ถอดเปลี่ยนสะดือแหนบนะครับ คุยกันนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร สลักแหนบก็นี่น่าจะใช้ได้ครับ ตีแน่นตึงๆนะครับ เดี๋ยวจัดการให้อันไหน save ได้ก็ save ไปนะครับผม ตอนถอดมาก็คือไม่เห็นหน้าแป้นแล้วนะครับ มีแต่หัวเพลากับเศษบูช ก็ถามว่าอยู่ไหน อันนี้อยู่บนรถครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ จะได้ไม่ต้อง ซื้อเพิ่มนะครับ อันไหน save ได้ก็ใส่ เราใส่ให้ได้ก็ใส่ อันไหนไม่ดีจำเป็นเปลี่ยนก็คุยกันต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วค่อยว่ากัน ก็เท่ากับว่าข้างซ้ายเปลี่ยนเพลานะครับ ข้างขวาเปลี่ยนบูช แล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก อุปกรณ์ ส่วนควบ นะครับ สลักใช้ได้นะครับ ประหยัดไปหลายหลายร้อยอยู่ เดี๋ยวดูสแลกเปลี่ยนสะดือนะครับ ฝั่งซ้าย เดี๋ยวขอช่างทำงานต่อครับ ตอนนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็เอาขึ้นไปแล้วนะครับผม เหลือฝั่ง ไอ้ฝั่งขวาโทษทีฝั่งขวาเอาขึ้นไปแล้วนะครับ เหลือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตุ๊กตาก็หลวมนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้ได้ไหมรอบนี้ใช้ได้อยู่ครับแต่รอบหน้าน่าจะไม่รอดละ คิดว่าไม่น่ารอดครับ ลูกหมากก็ ของช่าง ว่าลูกหมากดูคุ้นก็เป็นลูกหมากช่างเองนะครับ เปลี่ยนไปตั้งแต่ ปีอะไรล่ะ นับนับแล้วก็ประมาณเจ็ดปีพอดีนะครับ ถ้าตีแต่ว่าช่วงหยุดพักก็ใช้ไปประมาณสักห้าหกปีนะครับ ก็ กว่าจะแต่ขนาดนี้ก็เจ็ดปีก็ถือว่าโอเค นะครับช่างของช่างเคยลองมาเลยแล้วประมาณห้าปีอยู่ได้สบายอ่าเรียกว่าสามปีดีกว่าสามปีอยู่ได้สบาย พอหลังจากสี่ปีไปแล้วมันก็จะเริ่มมีอาการแตกบ้างเป็นบางหัวละนะครับ สามสี่สี่ปีห้าปีก็เริ่มมีบ้าง อันนี้เจ็ดปีครับเจ็ดปี ถึงจะหลุดขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เพลาใส่ไปเรียบร้อย เหลือนี่เพลา เหลือยิงสแลกนะครับสแลกเราก็เน้นๆหน่อยนะครับใช้เวลานิดนึง ยิงเอาแบบอ่า รอลมนิดนึงนะครับรอลมให้มันแน่นแล้วเราก็ยิงยิงให้มันแน่นนะครับผม น็อตประกับก็ใส่ได้ก็ใส่นะครับของเก่ามีก็ใส่กลับเป็นเหมือนเดิม ครับผมโอเคก็หลังจากนี้ไม่นานแล้วครับนี่ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงสี่สิบนะครับ ก็ เดี๋ยวยิงอันนี้เสร็จก็ยกใส่ประมาณสี่โมงห้าโมงนั่นแหละครับประมาณ เย็นถึงค่ำนะฮะแต่ช่างกะว่าประมาณประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงนี่น่าจะเลทนิดนึงเพราะว่าตัวแหนบตัวแหนบที่ช่างเปลี่ยนไปนี่ครับที่บอกตั้งแต่ทีแรกว่าอ่า มันเป็นโค้งนะครับ หมายถึงว่ามันใช้แล้วมันแอน แอนมันสึก มันสึกเยอะพอสึกเยอะแล้วก็คุยกันลูกค้าบอกว่าเปลี่ยน อ่าทำยังไงได้บ้างช่างเลยแนะนำว่าเปลี่ยนจากตัว ตัวล่างมาไว้ตัวที่สองก็ได้นะครับ เพื่อให้มันตัวล่างเป็นตัวรับน้ำหนักอ่าไม่ไม่ให้มันต่ำลงเพราะอย่างเงี้ยหายไปประมาณครึ่งเซนนะครับ ประมาณครึ่งเซน มันก็จะต่ำลงนะครับ แต่บังเอิญว่าไอ้ตัว ตัวที่สลับกันเนี่ย ตัวล่างสุดมันจะมีบ่าครับ มันจะมีบ่า จะมีบ่าอย่างนี้ จะมีบ่า บ่าอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นบ่าเว้าใส่ใส่ตัวเสื้อตุ๊กตา บังเอิญว่ามัน มันเป็นตัวสองที่ไม่มีไม่มีบ่า ปกติบาง แหนบบางบางชุดก็จะสองตัวล่างเนี่ยจะมีบ่าทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นโค้งกลมเนี่ยโค้งกลมเนี่ยครับ ก็คือโค้งโค้งทั้งตัวนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นบ่าเพื่อรับเข้ากับบ่าตุ๊กตา ดังนั้นแหนบไม่ใช่ว่าตัวใด ตัวไหนก็ได้ที่จะวางข้างล่างนะครับ เขาจะต้องมีตัวเว้า นะครับ เว้าบากเขาเรียกบากนะครับ เป็นแหนบที่มีการบากนิดนึง เพื่อให้มันเข้าในตับอ่า ในเสื้อตุ๊กตาได้ให้สนิทนะครับ เสียเวลาตัวเนี้ยครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ เจียสองหน้า เพราะว่า เหล็กพวกนี้มันแข็งครับ เหล็กแหนบแข็งเจียไม่ค่อยอยากเข้า ใช้เวลามันเยอะเหมือนกันนะครับครึ่งชั่วโมงกว่า เรียกว่าช่างอัดลูกหมากบนรถเนี่ย ใช้เวลาอัดประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย อัดจนเสร็จแล้ว ข้างล่าง ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยแน่นละ ก็คือรอรอจนลมค่อนข้างอ่าลมแน่น ลมเต็มแล้วก็อัด เพราะว่า ถังลมของช่างก็ไม่ได้ว่าเป็นใช้ไฟฟ้า เหมือน อันนั้นคือใช้ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้ามันปั่นเร็ว ลมมันจะแรง ลมมันจะแรงอยู่ที่เราตั้งนะครับ ของช่างก็ตั้งไว้ค่อนข้างสูง แต่ว่าเราใช้เป็นเครื่อง เครื่องมันจะปั่นเร็วมากไม่ไหว เพราะว่าเครื่องมันต้องใช้แรงกำลังมากนะครับ ไฟฟ้ามันมีแรงดันอยู่ อย่างเงี้ยอัดเสร็จแล้วก็เก็บครับ โอเค ก็ น่าจะเย็นนะครับ บางคนใส่ยากนิดนึง นะครับ ก็น่าจะประมาณสักห้าโมง วันนี้มาอยู่ซอยวัดปลักเปียงแถวแถวบางนาตราด กมน่าจะประมาณกมเท่าไหร่อะ ไม่ถึงกมแปดเนาะ ใกล้ๆเมกะ เมกะบางนานะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัย ถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะ สอบถามหรืออยากจะซ่อมงานกับช่างก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ